สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงการกระจายทวินามลบนะหรือ Negative Binomial Expansion นะ Negative Binomial Series ประยุกต์ใช้งานก็อาจจะมีเรื่องของ Negative Binomial Distribution หรือว่าตัวแปรสุ่มทวินามลบนะ ประโยชน์ใช้งานอีกลักษณะหนึ่งก็คือ สามารถนำไปช่วยในการนับนะคลิปที่ผ่านมานั้นนะสองเรื่องการนับว่าโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกสิบครั้ง โยนเสร็จแล้วดูว่าผลบวกแต้มมีค่าเป็นสิบมีค่าเท่าไหร่ นะในนั้นก็จะมีสูตรที่เกี่ยวข้องกับการกระจายทวินามลบ สังเกตดูสูตรนี้นะหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x นะมองแบบง่ายๆก็คือผลบวกอนุกรมเลขาคณิต นะเขียนแบบนี้ก็ได้เขียนแบบนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าหนึ่งบวก x ยกกำลังลบสองนะ ถ้าตั้งหารยาวกันก็ได้อย่างนี้แหละนะบางส่วนนะแค่ ห้าหก พจน์แรกนะหนึ่งบวก x ยกกำลังลบหกนะหรือหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x ยกกำลังหกนะ หารยาวคงเหนื่อยน่าดูนะ เดี๋ยวเราจะหาสูตรกัน หนึ่งส่วนหนึ่งบวก x ยกกำลังเก้านะกระจายแล้วห้าพจน์แรกคือนะ สังเกตดูว่านะตัวนี้คือฟังก์ชัน เอ็น ซี อาร์ นะ ฟังก์ชันการนับแหละ อนุกรมตัวนี้นะกระจายสูตรแล้วจะเห็นว่า สองตัวเนี้ย มีค่าเท่ากัน นะมีค่าเท่ากัน หรือนะ หนึ่งส่วนหนึ่งบวก x ยกกำลังสิบนะ กระจายแล้วได้ตัวนี้กระจายอนุกรมผลบวกตัวนี้มีค่าเท่ากัน นะ เราก็เลยมีแนวคิดว่านะ หนึ่งบวก x ยกกำลังลบ n นะ มีสูตรเป็น ในการพิสูจน์สูตรนี้เนี่ยนะก็จะใช้หลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แบบอ่อน นะ ก็ไปย้อนดูนะอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แบบอ่อนนะในคลิปที่ผ่านมา ก็เริ่มต้นเลยให้ พี เอ็น แทนข้อความ ทบทวนหลักการอีกทีหนึ่งนะ พี เอ็น เป็นข้อความในเทอมของ n แสดงว่า พี หนึ่ง เป็นจริงนะ ถ้า พี เค เป็นจริงแล้ว พี เค บวกหนึ่งเป็นจริงด้วยอย่างนี้ก็จะสรุปได้ว่า พี เอ็น เป็นจริงทุกค่า n ขั้นแรกก็ต้องแสดงว่า พี หนึ่ง เป็นจริงก่อนนะ อนุกรมกำลังตัวนี้ก็คืออนุกรมเลขาคณิตนะนักเรียนชั้นม.ปลายทุกคนนะรู้ว่าบวกกันแล้วได้หนึ่ง ส่วนหนึ่งบวก x นะ ก็แปลว่าหนึ่งบวก x กำลังลบหนึ่งคือตัวนี้นะเพราะว่ามันมาจากอนุกรมกำลัง คูณด้วยหนึ่ง หนึ่งมันก็คือหนึ่งบวก k ลบหนึ่งเลือก k นะก็ตรงกับสูตรที่ต้องการก็แปลว่า พี หนึ่ง เป็นจริง อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แบบอ่อนได้แสดงว่า พี หนึ่ง เป็นจริงแล้วนะ ถัดไปนะ สมมุติ พี เอ็น เป็นจริงนะขอใช้ตัว n นะเพราะว่าในซิกมาตัวนี้มัน k มันถูกใช้ไปละ เดี๋ยวเราจะแสดงว่า พี เอ็น บวกหนึ่งเป็นจริง นะ เริ่มต้นนะสมมุติ w เท่ากับอนุกรมตัวนี้ นะตอนที่พจน์นี้เป็น n บวกหนึ่ง เราจะแสดงว่า พี เอ็น บวกหนึ่งเป็นจริงนะ subscript เริ่มต้น k เป็นศูนย์ ดึงมาพจน์หนึ่งอันนี้ก็เริ่มต้นที่ k เป็นหนึ่ง พจน์นี้นะแยกเป็นสองชิ้นบวกกันได้วิธีพิสูจน์ก็คือกระจายสูตรแล้วจัดรูปพิชคณิตนะ เพราะอนุกรมตัวนี้นะก็แยกเป็นสองชิ้น หนึ่งที่อยู่หน้าซิกมาเอาไปรวมไว้ในนี้แล้วนะ กลายเป็นเริ่มต้นที่ k เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นสีม่วงตัวนี้เนี่ยก็เลยตรงกับ ข้อความนี้ มาจากข้อสมมุติว่า พี เอ็น เป็นจริงเนี่ย มาจัดรูปพจน์หลังกันเนี่ย ตัวนี้กับอันนี้อันเดิมนะ k เริ่มต้นที่หนึ่งถ้าเราเอาเป็น k เริ่มต้นที่ศูนย์ก็เป็นการปรับเปลี่ยนค่า subscript นี่ k นี่ก็ k บวกหนึ่งนี่ k ก็เปลี่ยนเป็น k บวกหนึ่ง x กำลัง k ก็เป็น x กำลัง k บวกหนึ่งเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนค่า subscript นะ ตัวนี้ รวมกันแล้วก็เหลือ n บวก k เฉยๆดึงตัวร่วมเนี่ย ลบหนึ่งกำลังหนึ่งไว้ไว้ข้างหน้าก็กลายเป็นลบ x นะนี่ก็เหลือ x กำลัง k เฉยๆ n บวกหนึ่ง ลบทิ้งด้วยหนึ่งก็เท่าเดิมแหละเป็นเรื่องของการจัดรูปพิชคณิตเนี่ย ตัวนี้ เนี่ยเราสมมุติไว้แล้วเป็น w นี่ไง w ก็กลายเป็น x คูณ w ย้ายข้างมาด้านนี้ก็เป็นหนึ่งบวก x คูณ w เนี่ย หนึ่งบวก x ย้ายไปหา w ก็คือตัวนี้ เนี่ย เพราะฉะนั้น w มีค่าเป็น ตัวนี้ ก็แปลว่าเราพิสูจน์แล้วว่า พี เอ็น บวกหนึ่งเป็นจริง โดยหลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แบบอ่อน พี เอ็น เป็นจริงทุกค่า n โดยหลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แบบอ่อน พี เอ็น เป็นจริงทุกค่า n ละก็แปลว่าสูตรนี้นำไปใช้งานได้เลยนะ คลิปนี้เน้นพิสูจน์สูตรอย่างเดียวนะ จะไปใช้กับ generating function ละรอคลิปถัดๆไป จะไปประยุกต์ใช้กับตัวแปรสุ่มทวินามลบก็รอคลิปถัดๆไป นะก็กดติดตามช่องอาจารย์ดำรงนะ มีสาระน่ารู้คณิตศาสตร์ให้ นะเรียนรู้กันเรื่อยๆ สวัสดีครับ